สวัสดีครับเมื่อเช้ามีผู้สื่อข่าวถามมาเกี่ยวกับเรื่องกรณีนาวิกโยธินทหารเรือ นะที่ ตกน้ำไปแล้วก็สูญหายไปตอนนี้ยังไม่สามารถ พบร่างหรือพบศพ นะ ญาติพี่น้องก็เกรงว่าจะไม่ได้รับเงินค่าชดเชยเนื่องจากถึงแก่ความตายจากอุบัติเหตุเรืออับปางนะครับ ผมไปดูนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 61 กำหนดเกี่ยวกับเรื่องการสูญหายเนื่องจาก เรือหรือยานพาหนะอับปาง นะครับถ้าเราได้สูญหายไปจากภูมิลำเนาของเราเนี่ยนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นตายร้ายดีมีชีวิตอยู่หรือไม่ โดยหลักแล้วต้องสูญหาย5 ปี นะผู้มีส่วนได้เสียหรืออัยการจึงจะร้องขอให้ศาลสั่งเป็นบุคคลสาบสูญได้ นะครับแต่ถ้าเป็นกรณียานพาหนะที่บุคคลนั้นเดินทางอับปาง นะครับนะกรณีเรือล่มเรืออะไรแบบนี้กรณีกองทัพเรือเนี่ย ระยะเวลาตามกฎหมายจาก5 ปีเหลือ2 ปีเพราะนั้น ญาติของคนที่ยังหาศพไม่เจอหาร่างไม่เจอเนี่ย ต้องรอ2 ปี นะผู้มีส่วนได้เสียก็คือพ่อแม่ลูกเมียสามีภรรยาต่างๆหรืออัยการจะไปร้องขอให้ศาล สั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนสาบสูญได้ และเมื่อศาลสั่งเป็นคนสาบสูญแล้วให้ถือว่าถึงแก่ความตาย นะครับ เมื่อครบระยะเวลา2 ปีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 62 นะครับนะเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยให้ความรู้นะครับว่าถ้าเรายังหาศพหาร่าง ของญาติเราไม่เจอ นะกรณีทหารเรืออับปางเนี่ยนะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย นะครับท่านต้องรอ2 ปี นะครับ2 ปีแล้วก็ไปร้องต่อศาลให้ศาลสั่งเป็นคนสาบสูญ แล้วก็จะถือว่าถึงแก่ความตายเมื่อครบระยะเวลา2 ปี นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กฎหมายเรื่องนี้นะครับเป็นประโยชน์กับญาติของทหารเรือก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับจากทนายเดชา กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ